เป็นได้เป็นได้เห็นละตีความเป็นตาแซบเนาะแม่นไผมากินข้าวจีหรือว่ามากินสิ้นไหมยามมื้อเช้าบ่ควรพลาดคลิปนี้มื้อนี้พวกเขาคู่ฮัก nuklengton จะพามาที่ห้าน nunee kaogee แซบอยู่ห้านเพิ่นนี่จะมีทั้งข้าวจีปาเต้ข้าวจีสิ้นไหมขาหมูจำบงก็มีเด้อเป็นขาหมูแฮมโฮมเมดยัดไส้แบบบ่มีกระดูกปาเต้ก็มีขายคือกันตับแน่นๆเครื่องแน่นๆเลยจ้าและที่เห็นอยู่นี้แม่นข้าวจีเอเกอร์เป็นเมนูเด็ดของทางห้านมาพร้อมสิ้นไหมก้อนใหญ่ๆตุ้ยๆข้าพเจ้ากะซีบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเด้อจะให้ฟังตอนจวดแบบสดๆกันเลย
โอ้ไข่แน่นๆ มา อืม
เป็นได nuklengton เป็นตาแซบอยู่บ่พากันไปลองจวดมึงเด้อฮัน nunee kaogee pate ฮันจะตั้งอยู่ข้างๆห้องการบ้านขอหลวงหรือว่าห้องห้องแฮมแสงตะวัน เปิดทุกมื้อตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดบ่ายโมง ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเบิ่งเบอร์โทรตามนี้เลยจ้า